สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่บ้านเดี่ยวที่สร้างอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านเลขที่ สองจุดสองเจ็ดสี่ นะคะ หมู่สองนะคะ ก็ บ้านหลังนี้นะคะสร้างอยู่บนพื้นที่ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะคะ แล้วก็ในตัวบ้านนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน แล้วก็ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ แล้วก็หน้าบ้านนะคะจะหันไปทางวิวเขา จะเป็นทางทิศเหนือนะคะ วิวเขาฝาละมีนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาดูบริเวณรอบๆของ บ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้นั่งอยู่ในตัวบ้านตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากด้านหน้าบ้านกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หน้าบ้านจะหันไปทางทิศเหนือเป็นวิวเขาชัดๆแบบนี้นะคะ เขาลูกนี้เรียกว่าเขาฝาละมี ตรงนี้จะเป็นบริเวณในสวนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่บ้างแล้ว เป็นบ้านเลขที่สองเจ็ดสี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบริเวณตัวบ้านกันนะคะ ตรงนี้เจ้าของก็ได้ตกแต่งทำเป็นสวนหย่อมไว้บ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้บ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ เป็นบ้านสไตล์ยุโรปชั้นครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นในโซนของด้านล่าง เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นของใหม่เกรดดีนะคะ เจ้าของยกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชั้นล่างจะมีเป็นสองห้องนอน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็ สามารถมองเห็นวิวเขาได้นะคะ วิวเขาตื่นขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศวิวเขาชัดๆ วิวทะเลหมอกในตอนหน้าหนาวเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าหน้าหนาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศานี่นะคะ วิวเขาชัดๆแบบนี้ไปเลย ห้องนอนใหญ่นะคะ สามารถเปิดประตูไปทะลุห้องน้ำตรงนี้ได้ ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เรามายังห้องนอนที่สองนะคะ ด้านล่างจะมีสองห้องนอนนะ ห้องนอนนี้นะคะก็ จะมีห้องน้ำในตัว เช่นกันนะคะ ห้องน้ำก็จะแยกเป็น โซนเปียกโซนแห้งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องน้ำตรงนี้กันนะคะ การตกแต่งจะเป็นโทนขาวดำนะคะ สะอาดตา นี่นะคะ เป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนห้องที่สอง และตรงนี้เรามาดูครัวกันนะคะ ครัวก็จะมีวางไว้เครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะคะ เตาแก๊ส ซิงค์ล้างจาน เคาน์เตอร์ ฮูดดูดควัน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ชั้นสองกันนะคะ พอขึ้นบันไดมานะคะ เราจะมาเจอ ตรงโซนที่จัดตกแต่งไว้เป็นที่นั่งเล่น ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชั้นบนแล้วนะคะ ชั้นที่สองแล้ว ตรงนี้ด้านบนจะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็สามารถมองจากมุมที่นั่งเล่นไปเห็นวิวเขาได้เช่นกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนในชั้นที่สองกันนะคะ นี่นะคะ น่ารักมาก เฟอร์นิเจอร์พร้อมนะคะ ตกแต่งไว้อย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะบ้านพื้นที่ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตรนะคะ จอดรถได้สองคัน เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ มีแอร์สี่ตัว แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นสองตัว ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ของใช้ต่างๆที่เห็นทั้งหมดนะคะ เจ้าของให้หมดเลย ตรงนี้เจ้าของบอกขายในราคา สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อเป็นเงินสดหรือว่าขอสินเชื่อธนาคารก็ได้ ลูก เอ่อ เจ้าของจะดำเนินการขอสินเชื่อให้นะคะ ตรงนี้ฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ หากลูกค้าจะนัดชมบ้านนะคะ นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ แนะนำนะคะ ทำเลดีเดินทางจากกรุงเทพมหานคร แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ เอ่อ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ